สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านเราจะมารีวิวนะครับเจ้า แอมป์โปรเซสเซอร์ตัวล่าสุดของ ALPINE ต้องบอกว่าตอนนี้ครับ แอมป์โปรเซสเซอร์เนี่ยเป็นที่นิยมกันในท้องตลาด เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนวิทยุไม่ได้ แต่ว่าอยากอัปเกรดเสียงให้ดีขึ้นนะครับ แล้ว ALPINE นี่ก็เป็นหนึ่งในเจ้าตลาดของ แอมป์โปรเซสเซอร์เพราะว่าเขาพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ปีนี้เขาออกมาถึง 3 โมเดลของปี 2024 วันนี้เราจะมารีวิวกันว่าตัวแต่ตัวสเปคเป็นยังไง และที่สำคัญจะมาตอบคำถามของลูกค้านะครับ หรือคนที่เล่นเครื่องเสียงว่าเขาควรจะแนะนำให้เล่นตัวไหนดีนะครับ เจ้าโปรเซสเซอร์ของ ALPINE เนี่ยออกมาตอนนี้ทั้งหมด 3 รุ่นครับ รุ่นแรกก็คือ PXE R80-8 นะครับ ตัวต่อมาก็คือ PXE R100-8 นะครับ แล้วก็ตัวท็อปของมันนะครับ ของตระกูลนี้ก็คือ PXE X120-10DP นะครับ 3 ตัวนี้มันแตกต่างไง เรามาดูตัวแรกก่อน PXE R80-8 เนี่ย สเปคตัวนี้ครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ย ตัวนี้เอามาแทน R600 แต่พัฒนาขึ้นมานะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามี High Level อยู่ที่ 6 Channel นะครับ แล้วก็มี RCA out 2 Channel ตัวเขาเองเนี่ยครับ ก็สามารถจะต่อ Bluetooth ได้ สามารถจะฟังเพลงจาก Bluetooth ได้ด้วย แล้วอัปเกรดมาจากเดิมก็คือมีกำลังขับสูงขึ้นถึง 70 วัตต์นะครับคูณ 8 นะครับ แล้วก็ยังสามารถจะมี RCA 2 ชุดเนี่ยต่อ sub หรือแอมป์ขับ sub เพิ่มได้ด้วย ตัวต่อมาเรามาดูกันครับ ก็คือเจ้า PXE R100-8 เนี่ย ตัวนี้นะครับสเปคเนี่ยอัปเกรดจากตัว R80 ขึ้นมา ตัวนี้พิเศษขึ้นมาตรงที่ว่า Channel ต่างๆเหมือนกันนะครับ High Level 6 Channel นะครับ แล้วก็มี RCA 2 กำลังขับเนี่ย 70 วัตต์คูณ 8 นะครับ แต่ว่าที่พิเศษของตัวนี้ก็คือคุณภาพเสียงอัปเกรดขึ้นมา เพราะเป็น High Res เราจะดูที่กล่องได้ว่าจะมีสัญลักษณ์ของ High Res Audio อยู่นะครับ ซึ่งสามารถจะถอดรหัส 94 กิโลเฮิรตซ์24 บิตได้ สำหรับผมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจและคุ้มราคาครับ เรามาดูตัวใหญ่ต่อไปนะครับ ตัวท็อปขึ้นมาครับ ก็คือ PXE X120-10DP เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า full spec เลย ตัวนี้เนี่ยนะ High Level ได้ถึง 12 Channel ครับ มี RCA out เนี่ย 2 Channel นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้กำลังขับเขาค่อนข้างสูงครับ Channel เขาจะเป็นนี้ครับ 50 วัตต์คูณ 4 นะครับ แล้วก็ได้ 100 คูณ 4 ซึ่งไอ้คูณ 4 ที่ 100 เนี่ยสามารถ bridge นะครับเป็น 200 คูณ 2 ได้ หรือ bridge เป็น mono เนี่ยที่ 400 วัตต์ก็ได้ครับ เรียกว่าตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยสามารถขับซับวูเฟอร์ได้เลย โอเค แล้วทีนี้เรามาดูความแตกต่างทางด้านราคาครับ ราคาของ 3 ตัวนี้นะครับ อันแรกเราจะบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นประหยัดย่อมเยาที่ทุกอย่างครบหมด เป็นที่นิยมกันครับ ตัวนี้เนี่ยราคา 19,800 บาท ส่วนตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นกลางนะครับ ซึ่ง ออปชั่นครบนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยยกระดับขึ้นมา ราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ 27,900 บาท แล้วเจ้าตัวใหญ่สุดตัวนี้นะครับ X120 เนี่ยครับ ราคาก็คือ 35,000 บาท ก็ขึ้นไปตามระดับราคาครับ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามกันว่า รถของทุกท่านเนี่ยควรจะเลือกใช้แบบไหนระหว่าง 3 ตัวนี้ครับ เรามาดูกันก่อนว่าถ้ารถทั่วไปตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโตโยต้าฮอนด้ารถเก๋งทั่วไปนะครับ ที่งบประมาณไม่สูง แล้วก็อยากได้คุณภาพเสียงดีเนี่ย ก็แนะนำเจ้าตัวนี้ PXE R80 ครับ เพราะว่าตัวนี้ หลักการของการขับเขาเนี่ยก็คือว่าเขามีทั้งหมดเนี่ยออกมา 8 Channel เราสามารถขับลำโพงแบบกลางแหลมหน้านะครับ กลางแหลมหลังได้ แล้วก็สามารถจะไปต่อซับวูเฟอร์พวก ตู้ sub สำเร็จรูปพวกนี้ได้นะครับ ต่อมาถ้าทุกท่านเนี่ยมีงบสูงขึ้นมานะครับ ผมก็แนะนำตัวนี้ R100 แต่ความเหมาะสมของตัวนี้ลองดูแบบนี้ครับ ถ้าใครที่อยากอัปเกรดระบบเสียงเนี่ยเล่นแบบ 3 ทางหน้า 2 ทางหลังนะครับ แล้วก็ขับ sub ตัวนี้ก็เหมาะสมครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้ก็คือเป็น Hi-Res ด้วย ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ถ้าทุกท่านเนี่ยใครที่ใช้รถยุโรปตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Benz BM เนี่ย Channel เขาจะเยอะนะครับ รวมถึงบางทีเนี่ยรถบางคันมี center หน้าหลังด้วย เจ้าตัวนี้ก็จะเหมาะสมครับ เพราะว่าเขาสามารถจะขับเนี่ย3ทางหน้า 2 ทางหลังแล้วเอา Channel ไปขับกลางแหลมได้ แล้วก็ต่อแอมป์ขับ sub ได้ โอเคครับทุกท่าน นี่ก็คือข้อมูลครับสำหรับใครที่กำลังสนใจมองหาโปรเซสเซอร์อยู่ให้เหมาะสมกับรถของแต่ละคันนะครับ แต่ถ้าผมถามส่วนตัวนะครับว่าถ้าใครที่ใช้รถ ที่ผมบอกอยู่ที่ไม่ใช่ยุโรปนะ เป็นรถทั่วไปเลย แต่อยากให้เสียงดีๆ แล้วมีงบประมาณหน่อยผมจะแนะนำตัวนี้ครับ เพราะว่าตอบโจทย์ขับหน้าขับหลังครบนะครับ ต่อซับวูเฟอร์ได้ แล้วที่สำคัญครับ มีทั้ง fiber optic in มีทั้ง coaxial แล้วก็เป็น Hi-Res ครับทุกท่าน บางทีเราสามารถจะฟังเพลงจากมือถือนะครับ เข้าระบบโดยตรงคุณภาพเสียงเนี่ยดีกว่าฟังจากวิทยุเดิมอีกนะครับทุกท่าน และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ตอนนี้ที่ผมแนะนำเป็นโปรเซสเซอร์ของ ALPINE เพราะว่าเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ออกมาใหม่พัฒนาให้ตอบโจทย์รถทุกวันนี้ แล้วที่ผมชอบมากคือมันสะดวกครับ เขาสามารถจะปรับจูนจากมือถือได้ นะครับ เราเข้ามานั่งเนี่ยเราเซตปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจูนได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาต่อคอมครับ มันจะสะดวกขึ้น แล้วก็ friendly use ครับสำหรับผมนะ การจูนใน ALPINE เนี่ยกับตัวนี้ค่อนข้างง่ายครับทุกท่าน สุดท้ายนี้ครับทุกท่านใครที่สนใจโปรเซสเซอร์ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ก็เข้ามาสอบถามได้มาปรึกษากันได้ครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ วันนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวตัวนี้ แล้วหวังว่าทุกท่านที่ใช้รถอยู่แล้ว น่าจะมีไอเดียนะครับในการเลือกใช้โปรเซสเซอร์ทั้ง 3 ตัวนี้ครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ